สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ เจ้าของฟาร์มกลับลำ เจ้าของฟาร์มกลับลำ ขาย 60 ตามสัญญา กรณีนางปรินทิพย์ศึกษา อายุ 50 ปี เจ้าของฟาร์มหมูตำบลห้วยยางอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ออกมาเปิดเผยว่า หมูที่เลี้ยงไว้ 1,400 ตัว น้ำหนักได้ตามเกณฑ์กำหนดขายแล้ว แต่ก็ยังไม่ยอมมาซื้อ อ้างกลไกตลาด จึงต้องแบกภาระค่าอาหารต่อไป ทั้งที่ทำสัญญาขายกันไว้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ถูกกว่าที่เป็นข่าวกว่าครึ่ง เช่นเดียวกับฟาร์มหมูที่จังหวัดตราด ที่ต้องแบกภาระเลี้ยงเกินกำหนดไปกว่า 20 วัน เสียค่าอาหารจนแทบไม่เหลือกำไร จึงแปลกใจว่าหมูขาดตลาดและหมูแพงตรงไหน ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา 8 นาฬิกาวันที่ 19 มกราคม 2565 นางปรินทิพย์ศึกษาอายุ 50 ปี เจ้าของฟาร์มหมู กล่าวว่าหลังจากที่เป็นข่าวดัง รู้สึกเครียดมาก ทั้งผู้ติดต่อมาจะซื้อหมู และภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ได้ติดต่อเข้ามาเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง จึงทำให้รู้สึกว่าความจริงเป็นสิ่งที่พูดไม่ได้ ขอชี้แจงข้อเท็จจริงว่า หมูของตนเป็นฟาร์มที่ทำสัญญากับบริษัทแห่งหนึ่ง โดยมีการทำสัญญาประกันราคาไว้ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัม กำหนดระยะเวลาเลี้ยง 150 วัน หรือน้ำหนักหมู 120 ถึง 130 กิโลกรัมต่อตัว นางปรินทิพย์กล่าวต่อว่า โดยเริ่มตั้งแต่ซื้อลูกหมูมาเลี้ยง จนกระทั่งโตตามกำหนดคือ 5 เดือน หรือน้ำหนัก 120 ถึง 130 กิโล ซึ่งปัจจุบันในฟาร์มหมูมีจำนวน 1,400 ตัว มีน้ำหนักตามกำหนดแล้ว ติดต่อไปก็ยังไม่มีการมาจับ จึงเกรงว่าจะเหมือนกับฟาร์มที่จังหวัดตราดต้องยืดเวลาเลี้ยงไปถึง 170 วัน ต้องแบกภาระค่าอาหารเพิ่มไปอีก 20 วัน ส่วนเรื่องราคาขอยืนยันว่าขาย 60 บาท ต่อ 1 กิโลกรัม จริงตามประกันราคาจากบริษัท และจำนวนหมูหลายฟาร์มก็ยังคงมีอยู่ไม่ขาด จึงแปลกใจว่าซื้อราคา 60 บาท แต่ทำไมราคาหมูหน้าเขียงถึงพุ่งสูง มาพูดไม่มีเจตนาที่จะทำให้ใครเดือดร้อน พูดไปเพียงเพราะกังวลหวั่นว่าหมูที่เลี้ยงจะขายไม่ได้ เพราะราคาแพงไม่มีใครซื้อกิน ด้านนายบรรทมศึกษา อายุ 55 ปี เจ้าของฟาร์มกล่าวว่า ได้เลี้ยงหมูกับบริษัทแห่งนี้มาเป็นเวลากว่า 10 ปีแล้ว โดยเป็นการเลี้ยงแบบทำสัญญาประกันราคา โดยหมูที่เลี้ยง 1,400 ตัว ประกันราคาไว้ที่ 60 บาท โดยในสัญญามีกำหนดจับในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 แต่เนื่องจากหมูมีน้ำหนักตามกำหนดแล้ว จึงเป็นกังวล เพราะยังไม่มีการกำหนดวันจับจากบริษัท นายบรรทมกล่าวต่อว่า เกรงว่าจะเป็นเหมือนฟาร์มอื่นที่ต้องเลี้ยงเกินไป 20 วัน ก็เท่ากับต้องแบกภาระเรื่องอาหาร กลัวจะขาดทุนจึงออกมาพูด จึงต้องการให้มีการควบคุมเรื่องราคา เพราะราคาหมูหน้าฟาร์มแค่ 60 บาทต่อกิโลกรัม แต่หน้าเขียงกับราคาพุ่งสูงเกินจริง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ